สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เทศบาลฉลองจัดโครงการมหกรรมอาหารซีฟู้ดอร่อยนะคะ ในพื้นที่หน้า Robinson Lifestyle นะคะ พื้นที่ตำบลฉลองก็ขอเรียนเชิญนะคะ พี่น้องในตำบลฉลองและพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมด มาชมมาชิมมาช็อปกัน
ต้องขอชื่นชมท่านนายก เทศมนตรีตำบลฉลองและทีมงานนะครับ ที่ จัดงานมหกรรม เรื่องของอาหารซีฟู้ดและเรื่องของอาหาร พื้นถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยวในครั้งนี้ขึ้นนะครับ เป็นการตอบโจทย์เรื่องของเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตของพวกเรานะครับ ได้ชัดเจน แต่เสียดายนิดหนึ่งมันเวลามันน้อยไปนะ3 วันเนี่ยมันน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าอยากได้1 อาทิตย์ต้องปรบมือหน่อยนะ อันนี้ก็เรียก กดดันท่านนายกไว้ก่อน เรื่องอาหาร เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของภูเก็ต อันอาหาร หลากหลายมาก โดยเฉพาะสไตล์ของฮกเกี้ยนที่ผสมกับ ของปักษ์ใต้บ้านเรา ของพี่น้องมุสลิม และกระทั่งของศาสนาคริสต์ นะครับเข้ามาเขาเรียกเป็นพหุ วัฒนธรรม ก็ถือโอกาสนี้ร่วมกับพวกเราทุกคนนะครับ เปิดงานมหกรรมอาหาร ซีฟู้ดและอาหารท้องถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลฉลอง และโครงการมหกรรมอาหารรสชาติอร่อย ประจำปีงบประมาณ 2567 ของ เทศบาลตำบลฉลอง จังหวัดภูเก็ตของเราณบัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ